สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สามทุ่มเศษๆนะครับ ก่อนนอนมาเล่าอะไรสู่กันฟังนะครับมาพูดมาคุยกัน พรุ่งนี้มีอะไรครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน่าสนใจในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับมีเรื่องที่ต้องทำด่วนอะไรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเล่าไปถึงเงินพิเศษผู้สูงอายุในเดือนกุมภาเงินพิเศษผู้สูงอายุในเดือนมีนา เงินชาวนาไร่ละพันเดือนกุมภาเป็นยังไง นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นต่างๆก็มีข่าวเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะครับ พรรคก้าวไกลนี่เป็นพรรคหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนพอสมควรนะครับโดยเฉพาะมีนโยบายต่างๆที่โดนใจพี่น้องประชาชนอยู่ ยกตัวอย่าง ผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาทอย่างนี้ถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมีโอกาสที่จะ ทุ่ม ในการทำนะครับทุ่มสุดตัวในการทำให้ได้ครับทำให้สำเร็จทำนองนี้นะครับ ก็เป็นพรรคที่น่าสนใจ แต่ที่ผ่านมาก็ โดนอ่วมเหมือนกัน โดนร้องโน่นนี่นั่นไปเยอะแยะมากมาย กรณีคุณพิธาหัวหน้าพรรค อดีตหัวหน้าพรรคครับเมื่อก่อนเป็นหัวหน้าพรรคตอนนี้ไม่ได้เป็น นะ เล่าไปแล้วเล่าจากหัวหน้าพรรคไปแล้วก็โดนร้องถือหุ้นสื่อไอทีวี ก็ปรากฏว่าตัดสินออกมาแล้วคำวินิจฉัยของศาลก็ไม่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 ผิด เพราะว่าไอทีวีไม่ได้เป็นสื่อตั้งแต่ปีห้าสิบก็ไม่ผิดล่าสุดวันนี้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญก็อ่านคำวินิจฉัย เกี่ยวกับนโยบายหาเสียงตอนเลือกตั้งนะ นโยบายเขาบอกว่าเขาจะไปแก้ มาตราหนึ่งหนึ่งสองทำนองนี้นะครับก็มีผู้ไปร้องเรียนว่า อาจจะเป็นการ ล้มล้างการปกครองหรือเปล่าการการ ออกนโยบายหาเสียงในช่วงเลือกตั้งออกนโยบายแบบนี้นี่เป็นการล้มล้างการปกครอง ไหมทำนองนี้นะครับซึ่งวันนี้สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญก็อ่านคำวินิจฉัยแล้วว่า เป็นการล้มล้าง การปกครองและสั่งให้พรรคก้าวไกลหยุด หยุด หยุด เกี่ยวกับการที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้สั่งยุบพรรค นะครับ แต่ปัญหาจะตามมาต่อไปนี้ก็คือถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะไม่สั่งยุบพรรค แต่ก็มีข่าวมาแล้วว่าจะมีคนไปร้องกกต.ให้ ยุบพรรคก้าวไกลในกรณีนี้แหละ ในกรณีนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการหาเสียงว่าจะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็น เป็นการล้มล้างการปกครองทำนองนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาและให้พรรคก้าวไกลหยุด หยุดทำ ทีนี้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างนี้ก็มีคนอาศัยช่องนี้ช่องที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าวินิจฉัยว่าเป็นการล้มล้างการปกครองนี่ ก็มีคนจะไปยื่นกกต.ให้ ยุบพรรคก้าวไกลต่อไปล่าสุดข่าววันนี้เองนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนี่นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะหรือเปล่าเราก็ไม่คุ้นเคยกับชื่อเพราะว่าเขาก็เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทำนองนี้นะครับก็เตรียมแล้ว ข่าวก็รายงานข่าวแล้วว่าพรุ่งนี้นี่จะไปยื่นที่กกต.ยื่นเรื่องให้กกต.นี่ยุบพรรคก้าวไกลครับอ้าวการเมืองก็ไม่หยุดไม่นิ่งฟังข่าวกันต่อไปนะครับสำหรับท่านที่เป็นกำลังใจให้กับพรรคก้าวไกล ความจริงพรรคก้าวไกลก็มีนโยบายดีหลายอย่างนะครับ ถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลจริงๆโอกาสที่ผู้สูงอายุจะได้เดือนละ สามพัน นี่ก็มีลุ้นครับ แต่ว่าใน ขวากหนามในการที่จะดำเนินการต่างๆของพรรคก้าวไกลนี่ก็มีการโดนสกัดทุกอย่าง จากหลายๆฝ่าย นะครับก็ติดตามผลงานของพรรคก้าวไกลกันต่อไปว่าจะรอดพ้นจากข้อกล่าวหาต่างๆหรือเปล่า ในอนาคตนะครับเพราะว่า น่าจะมีการร้องกกต.ยุบพรรคนะครับ ถ้าโดนยุบพรรคนี่ก็ลำบากเหมือนกัน เพราะว่ากรรมการพรรคก็จะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะไรต่างๆถ้าถ้ามีการยุบพรรคนะครับกรรมการบริหารพรรค ก็ โอกาสที่คนไทยจะได้เลือกพรรคที่มีนโยบาย ที่จะทำเพื่อปากท้องประชาชนแบบยกตัวอย่าง ผู้สูงอายุ สามพัน นี่ก็คงจะแย่ ติดตามข่าวกันต่อไปครับการเมืองเดินไปข้างหน้าไม่มีการจบนะครับ ครบสี่ปีเลือกตั้งกันใหม่ว่ากันนะครับใครมีนโยบายดีก็เลือกกันเอานะครับ เอาละครับมาถึงวันพรุ่งนี้ครับผู้สูงอายุมีเรื่องเร่งด่วนต้องทำมันก็เกี่ยวพ่วงกับ เงินสูงอายุพิเศษที่เขาจะมีการโอนหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนี้ครับสูงสุดหกร้อยอันนี้เคยทำคลิปให้ดูหลายครั้งแล้ว คือผู้สูงอายุเนี่ยที่ได้รับสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ เมื่อปีสองห้าหกหกมีการโอนเงินเดือนละร้อยเงินช่วยเหลือเพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนี่เขาให้เดือนละร้อยเมษาหกหกถึงกันยายนหกหก ก็มีคนได้ร้อยบาทบ้างสองร้อยบาทบ้างสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยใครมีคนได้สูงสุดหกร้อยคือใครที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วและใครเป็นผู้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติ ตั้งแต่เดือนเมษายนหรือก่อนเดือนเมษายนเป็นต้นไปนี่ จนไปถึงกันยายนหกหกนี่ใครได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติเงินร้อยก็จะได้ตามก็มีคนได้สูงสุดหกร้อยคนเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุช้ากว่าเดือนเมษาก็ได้ลดน้อยเราถอยลงห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อยไปตามลำดับนะครับซึ่งเงินนี้เขาโอนไปแล้วเมื่อปีสองห้าหก แต่ว่าวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนี้เขาจะโอนเก็บตกให้คนที่ยังไม่ได้รับการโอนซึ่งมีถึง สองแสนเจ็ดหมื่น กว่ารายนะครับคนที่ยังไม่ได้รับการโอนเมื่อปีที่แล้ว นี่แหละครับมันเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุมีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องทำ พรุ่งนี้ก็คือนะครับ สำหรับผู้สูงอายุรายใดที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้แล้วนะครับและเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วในช่วงเมษาถึงกันยายนแต่ถ้าท่านใดไม่ได้รับการโอนเงินสูงสุดหกร้อยบาทพิเศษในช่วงนั้น ในช่วงเดือนในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกที่ผ่านมาเขามีการโอนให้นี่ใครยังไม่ได้รับการโอนนะครับแต่ว่า อยากจะผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อให้โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ ก็ ต้องไปไปผูกพร้อมเพย์ภายในวันพรุ่งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เพราะว่า ผู้สูงอายุเนี่ยถ้าผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเอาไว้นี่นะครับ เงินเงินพิเศษ ต่อๆไปที่จ่ายเป็นเงินสดเขาก็จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ถ้าผูกพร้อมเพย์ไว้ก็ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าท่านไปผูกพร้อมเพย์ภายในวันพรุ่งนี้ไม่ทัน เฉพาะงวดวันที่หกกุมภาพันธ์นี่เขายังมีพิเศษอยู่ถ้าไม่มีพร้อมเพย์ เขาก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปกติทุกเดือนนั่นแหละครับหกกุมภาพันธ์โอนนะครับแต่ว่าต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับการโอนเงินสูงสุดหกร้อยบาทเงินพิเศษของปีหกเขาก็จะมีการโอนเก็บตกหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับแต่ว่าเร่งด่วนก็คือพรุ่งนี้ใครอยากจะใช้บัญชีพร้อมเพย์นั้นเป็นการรับเงินเก่าย้อนหลังนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับรับเงินพิเศษปีสองห้าหกเจ็ดด้วยก็ควรไปผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับ แม้ว่าถ้าผูกทันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกกุมภาพันธ์เขาจะโอนเข้าพร้อมเพย์นะครับ แต่ถ้าผูกไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับหกกุมภาพันธ์เขายังโอนเข้าบัญชี ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือนนั่นเฉพาะกรณีพิเศษโอนหกกุมภาพันธ์เขาจะโอนให้อยู่นะครับแต่ว่ากรณีเร่งด่วนถ้าอยากจะให้โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์และจะใช้บัญชีพร้อมเพย์นั้นรับเงินพิเศษตลอดต่อต่อไปนี่ควรไปผูกไว้แม้ว่าจะไม่ผูกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไปผูกวันไหนก็ได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับพรุ่งนี้ครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์เงินเข้าครับยังได้อัตราเดิมนะครับ วงเงินซื้อสินค้าสามร้อยวงเงินค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบส่วนค่าก๊าซหุงต้มเข้าไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดเข้าเข้าแปดสิบบาทต่อสามเดือนใครยังไม่ใช้มกราก็มาใช้กุมภาได้ส่วนใครใช้มกราไปแล้วกุมภากับมีนาไม่ไม่ได้ใช้เพราะมันหมด ต้องรอสามเดือนเข้าใหม่อันนี้ก็วงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังเข้าเท่าเดิมนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พรุ่งนี้ใช้ได้นะครับ พูดถึงเงินพิเศษผู้สูงอายุปีสองห้าหกเจ็ดต่อที่จริงได้สูงสุดถึงเก้าร้อยแต่ว่าเขาจะแบ่งโอนสามงวดนะครับ โอนในงวดเดือนมีนาหกเจ็ด โอนในเดือนมิถุนายนหกเจ็ดโอนในเดือนกันยายนหกเจ็ดเดือนละร้อยเนี่ยเขาจะให้ผู้สูงอายุมกราหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ส่วนใครไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์แต่ว่าเคยทำเรื่อง ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วหรือ ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นเคยทำหนังสือยินยอมส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วใครไม่มีพร้อมเพย์เขาก็จะโอนเข้าบัญชีร่วมบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นนะครับเอาเงินผู้สูงอายุพิเศษเก้าร้อยเนี่ยแบ่งโอนสามงวดแต่ว่าเราพูดงวดแรกก่อน งวดแรกเนี่ยสูงสุดสามร้อยเป็นเงิน ร้อยของเดือนมกราคมหกเจ็ดร้อยของเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดร้อยของเดือนมีนาคมหกเจ็ดนี่ จะโอนงวดแรกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดซึ่งสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนี่ ใครได้ก่อนได้หลังก็โอนตาม วันเดือนปีเกิดนะครับ รอรับนะครับ ส่วนพี่น้องชาวนาครับในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าเจ็ดรอรับไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด สองหมื่น บาทนะครับในรายที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนวันโอนยังไม่ได้ระบุนะครับก็ต้องรอข่าวจากธกสอีกครั้งว่า ชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินไร่ละพันที่จะมีการโอนในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนี้จะได้รับการโอนไร่ละพันวันที่เท่าไหร่ก็กำลังติดตามข้อมูลข่าวอยู่ถ้ามีข่าวก็จะมาแจ้งพี่น้องชาวนาทันทีแต่ได้แน่นอนครับเดือนกุมภาพันธ์จะต้องมีการโอนในรายที่ยังไม่ได้รับนะครับ แตกต่างกันจากเงินน้ำท่วมนาครับเป็นยังไงตอนนี้เงียบกริบครับ คือไม่มีข่าวว่าจะโอนเท่าไหร่โอนวันไหนอะไรทำนองนี้ นะครับแต่ว่าพี่น้องชาวนาจะได้อยู่นะครับพี่น้องชาวนาที่รายใดที่ทำเรื่องเอาไว้แล้วนะครับผ่านการประชาคมไว้แล้วนะครับ ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่ถ้ามีข่าวว่าจะโอนเมื่อไหร่ก็จะนำมาแจ้งทันทีแต่ขณะนี้เงินน้ำท่วมนานั้นยังเงียบอยู่เงียบจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปนี้ครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดวันหวยออกขอให้โชคดีครับกลับมาพบกันใหม่วันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ